ตึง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 โอ้ my god กล่องมันเดินเองได้ วันนี้มารับชม Superior Leader Snoke ที่ช่องthetonheroได้นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกของthetonhero Channel สวัสดีหนึ่งครั้งนะครับผมเรามาพร้อมกันสักนิดหนึ่งครับ What's up guys? Cool man May the force be with you วันนี้เมื่อกี้เขาเดินเองเลยต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเรามาพบกับนี่ครับผม หมายเลข ห้าสิบสี่ Star Wars Black Series นะครับ รหัส ซี หนึ่งสี่แปด นะครับ บี สามแปดสามแปดสี่ Assist นะครับ Superior Leader Snoke พูดอย่างกับเป็นนักมวยอ่ะ ยู เอฟ ซี อ่ะนะครับ ตัวนี้นะครับผมถ้าใครได้ดูในเวอร์ชันล่าสุดถ้าเป็นชื่ออะไรวะ ภาคแรกคือ The Force Awakens เนาะภาคที่ สอง คือ Last Jedi ภาคที่ สาม คือ Rises ใช่ไหมนะ The Rises of Skywalker ถ้าจำไม่ผิดเนาะเราจะรู้เลยว่าไอตัวเนี้ยมันตายตั้งแต่ภาค The Last Jedi แล้วเราก็มารู้ตอนหลังว่าเราไปเห็นสภาพศพอยู่ในหลอดทดลองของ Darth Sidious นะครับ ผมปรากฏว่า Darth Sidious เองก็เป็นตัวที่เป็นโคลนนิ่งจากวิญญาณเนาะเข้ามาอยู่ในร่างใหม่ และเขาก็สร้าง Superior Leader Snoke เนี่ยเป็นเหมือนร่างทรงไปสร้างเขาเรียกว่าไปสร้างเหมือนกับพลังด้านมืดให้กับ ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรวะตัวนั้นนะตัวตัวด้านมืดชื่ออะไรวะไคโรเรนหรือเบนโซโลโถเอ้ยพี่ต้นจำก็ไม่ได้ปวดหัวเลยนะครับ คราวนี้เองเนี่ยตัวนี้เองพี่ต้นต้องขออนุญาตอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมทุกคนก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับทางร้านสินค้าดีๆนะครับร้าน pre-order สินค้าเจ๋งๆอย่างซื้อขายสินค้า Hasbro by พี่โอเล่นะครับผมส่งผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มาให้นะ เบื้องต้นตอนนี้พี่ต้นไปสืบทราบมาว่าพี่โอเล่เองเนี่ยค่อนข้างมีสินค้าเยอะมาก และมีสินค้าแปลกๆด้วยนะท่านผู้ชมมีงาน statue พวกที่เป็นงานตั้งโชว์เป็นงานปั้นต่างๆ งาน Prime One มีงาน Transformer ที่เป็นงาน Prime One มีงาน Transformer ที่เป็นงานค่าย สาม เอ หรือแม้กระทั่งตอนนี้พี่ต้นสืบทราบมาว่าพี่โอเร่เนี่ยพามีมีเขาเรียกว่ามีค่ายเพลงด้วย ใครที่เป็นคนที่รักเพลงแบบงานแบบเพลงดนตรีแบบแนวแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะลองไปฟังได้ที่ค่ายเพลงของพี่โอเล่เลยชื่อว่าค่ายเพลงสกลเรคคอร์ดนะครับพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ไว้ให้ แต่ถ้าใครจะตามหาสินค้านี่เลย ซื้อขายสินค้านะครับ ขายส่งขายปลีกสินค้า Hasbro by พี่โอเล่โคตรชอบเลยตัวนี้นะครับว้าเดี๋ยวเราไปเก็บกล่องกันดีกว่า เย่นะครับ ตัวนี้นะครับเหมือนเดิมครับ คลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับเด็ก คือน้ำลายก่อน ทำคลิปเยอะมากคลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับเด็กอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปใครที่ต่ำกว่า สิบสาม ปีโปรดให้คำแนะนำโดยท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ เราใช้คัตเตอร์นะครับต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับตามหลักของ safety first ใช้เสร็จเก็บใบคัตเตอร์ด้วยนะครับอันตรายมากๆเออพี่ต้นยังไม่เคยบอกใช่ไหมพี่ต้นเคยมีปัญหาเรื่องนิ้วขาดนี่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 นะครับนิ้วเคยขาดมาแล้วเพราะฉะนั้นใครที่กำลังรับชมคลิปอยู่ต้องระวังและป้องกันตัวเองไว้ด้วยพี่ต้นนิ้วขาดเมื่อตอนสมัยสักมัธยมสี่ โอ้มัธยมสี่ก็เกือบสิบเกือบยี่สิบปีแล้วนะเกือบสิบห้า สิบเจ็ดปีแล้วท่านผู้ชมนะครับนานเหมือนกันนะ มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่านี่นะครับว่าก็จะเป็นประมาณนี้นี่นะครับดึงออกมาสักหน่อยเฮ้ยสวย เฮ้ยสวยมันเป็นผ้า ตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นแบบอะไรมันเป็นผ้านะครับมันเป็นผ้านะครับมันไม่ใช่แป้งเฮ้ยพอแล้วพี่นะครับเดี๋ยวพี่ต้นดึงออกมาก่อนนะครับ นี่ทำไว้ทำดีนะอุ้ยทำไมมันคืออะไรอ๋อเขาล็อกผ้าเข้าไปข้างในนี่ถือว่าใช้ได้นะเนี่ยเขาล็อกผ้าเข้าไปในนี้นะครับเพื่อให้มันแบบว่าผ้ามันไม่ยุ่ยยุ่ยนะครับแต่ตัวนี้ต้องระวังนิดนึงท่านผู้ชมถ้าพี่ต้นเคยทำคลิปรีวิวนะ ถ้าใครที่ซื้อเวอร์ชั่นเก่าๆไปอ่ะมันจะไม่ใช่แบบที่เป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นเหมือนล็อกตรงเนี้ยท่านผู้ชมมันจะเจาะรูมาแล้วก็เสียบ cable tie แล้วก็ล็อกนะครับมันทำให้ตัวตัวตัวกล่องเนี่ยมีปัญหาเล็กน้อยแล้วก็ตัวผ้าจะขาดนะครับถือว่าตัวนี้น่าจะเป็น relot นะครับ relot ก็คือเหมือน reproduction มานะครับตัวนี้ก็เป็น Superior Leader Snoke พี่ต้นเองขออนุญาตไม่แกะข้างในแล้วกันเนาะแบบไม่ได้ถอดพวกผ้าคลุมหรืออะไรออกมานะเพราะว่า พี่ต้นมีความรู้สึกว่าถ้าถอดออกมาแล้วเดี๋ยวมีปัญหาคือแบบพี่ต้นก็เป็นคนที่ชอบใส่เสื้อพวกเสื้อผ้าอย่างเงี้ยลำบากนะครับนี่ก็เป็น glitter นะนี่นี่นี่มันหล่นตรงนี้นะ glitter คือพวกเกล็ดกากเพชรใครรู้รู้จัก glitter ใช่ป่ะเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตนิดนึงขอหมุนขานี่มันตั้งไม่ได้นะครับขอหมุนขานิดก่อนนะครับ ตัวนี้อย่างกับคนอินเดีย เพราะใส่รองเท้าแบบรองเท้าแบบฮารุฮารานะครับต้องใส่ต้องเปิดเพลงเลยเนี่ย Blackpink in your area นี่ โบราจชีกราสโก แต่เกดา ใครอยากจะเป็นแบ็คพิงไหมนี่เหมือนไหมนี่พี่ต้นลืมบอกน้องๆท่านผู้ชมไหนๆก็มาตรงนี้แล้วเดี๋ยวถามเลยดีกว่าใครอยากดูพี่ต้นรีวิวกล่องสุ่มแบ็คพิงมั่ง พี่ต้นอยากจะลอง pre-order ไปที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็จะลองหามารีวิวนะครับเป็นกล่องสุ่มที่ข้างในก็จะเป็นน้องๆแบบเป็นของเล่น figure นะครับใครสนใจก็ลองบอกพี่ต้นหน่อยนะอยากให้พี่ต้นลองหารีวิวไหมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ซูบิอองใครเตะกัดขานะครับมาเรามาฟังรีวิวกันดีกว่านะครับเราเริ่มจากใบหน้าก่อนเลยนี่ ใบหน้า Superior Leader Snoke สวยไหมดูรอยบากค่อนข้างดีนะค่อนข้างชัดเจนมากเห็นไหมดูตรงข้างหน้าตรงนี้เนาะพี่ต้นอยากให้ดูภาพรวมตรงนี้เห็นไหม เนี่ยครับรอยค่อนข้างสวยเลยแล้วก็ที่ชอบที่สุดคือการใส่ลูกเล่นเห็นไหมรอยบากตรงเนี้ยรอยบากตรงนี้คือเจ๋งมากๆนะครับใช้ได้นะคือพี่ต้นว่างาน ทรี ดี Print ของของเวอร์ชันเนี้ยพี่ต้นว่ามันมันดูอัปเกรดขึ้นแล้วก็ที่ชอบที่สุดลองดูตรงตรงคอให้พี่เบ๋ลองซูมตรงคอนะครับเห็นไหมคอจะเป็นรูๆนะครับเหมือนกับว่าเขาแบบโดนแผลไฟไหม้หรือโดนอะไรมาอย่างหนักหน่วงมากนะครับคราวนี้เรามารับชมตรงรีวิวจุดแรกเลยคือหัวหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับแล้วก็ขยับขึ้นลงได้ไม่เยอะนะน่าเสียดายเพราะว่ามันน่าจะติดช่วงต้นคอที่แบบเป็นรอยกล้ามเนื้อข้างในที่เป็นรอยไหม้นะครับแขนนะครับขอลองยกดูก่อนนะครับ อ่ะแขนยกได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ตรงจุดตรงนี้นะครับค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับมีข้อต่อคือข้อศอก อ่ะมี bicep ตรงนี้ท่านผู้ชม bicep เห็นไหมหมุนได้นะครับแต่พี่ต้นไม่ได้ถอดเสื้อเห็นนะดูตรงนี้นะมันจะหมุนอย่างนี้ได้เห็นไหมเนี่ยหมุนอย่างนี้ได้นะครับมี bicep นะครับข้อต่อพี่ต้นขอจับก่อนเป็น double joint นะครับผมแล้วก็ตรงข้อมือนะครับทำมาดีพี่ต้นลองนี่ทำมาดีจริงๆแขนข้างในเห็นไหมเป็นรอยช้ำรอยอะไรด้วยนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบนี่แล้วก็ตรงนี้ขยับได้นะครับขึ้นลงนะครับปกติอย่างนี้เลยที่พี่ต้นบอกว่าเขาน่าจะเป็น reproduction ลองดูตรงนี้ ถ้าเวอร์ชั่นเก่าพี่ต้นจำได้ว่าตรงนี้มันไม่มีแหวนใครที่มีเวอร์ชันเก่าลองคอมเมนต์บอกพี่ต้นหน่อยว่าตรงนี้มันมีแหวนไหมนะพี่ต้นจำได้ว่าตรงนี้มันไม่มีแหวนนะถ้าเป็นเวอร์ชันเก่านะคิดว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับผมส่วนต่อมานะครับตรงนี้ก็ยกแขนขึ้นได้แบบนี้นี่แบบนี้เลยไม่แน่ใจนะขอยกก่อนอ่ะขึ้นมาข้างหน้าได้แล้วก็หมุนได้ไหมหมุนสามร้อยหกสิบได้นะแต่ติดเสื้อผ้าจะเป็นแบบนี้นะจะยืนย่นๆหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็หมุนกลับมาก่อนนะครับเป็นแบบนี้นี่นะครับแล้วก็คราวนี้ เรามาดูช่วงนี้นะครับเขาเรียกว่าช่วง body ช่วงตรงนี้นะครับตรงเนี้ยมันมันจริงๆมันมีจุดขยับนะเพียพี่ต้นคิดว่าพี่ต้นต้องถอดเสื้อออกมาก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอาไงดีวะจะถอดเสื้อดีไหมวะยังไงดีเนาะใครอยากดูมั่งถอดเสื้อไหมเอาถอด มา ไหนๆน้องๆอยากดูนี่ตรงนี้ เอาเลยนี่ครับ เป็นแบบนี้เห็นไหม นะครับจะมีจุดขยับตรงนี้นี่ก็คือหมุนตรงนี้ได้นี่ครับนี่อย่างนี้เห็นไหม ใช่ไหมครับพอหมุนได้ปุ๊บมันก็หมุนได้สามร้อยหกสิบเลยแบบนี้นะครับส่วนต่อมานะครับตรงขานะพอเราถอดขึ้นมาพี่ต้นยกนี้ก่อนเห็นไหมมันจะก้มได้ประมาณนี้โอ้ยก้มยากมากเอียงได้อย่างเดียวเอ้ยก้มไม่ได้ว่ะเอียงได้ว่ะงงเลยนะครับตัวขานะครับยกขึ้นมาได้เก้าสิบองศาค่อนข้างสูงจะสังเกตเห็นได้ว่าขาเป็นงานเป็นเรซินสีเนื้อนะครับผมอย่างนี้แล้วก็ผิวเนี่ยค่อนข้างเหลืองเล็กน้อยเห็นไหมเรซินค่อนข้างแบบ คือเขาฉีดมาแล้วเจอผิวเนี่ยพ่นสีลงไปมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะครับข้อต่อนี้หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาแน่นพอสมควรนะครับแน่นหนาเลยนะครับแล้วก็ข้อเข่าเป็น double joint แบบนี้เลยเห็นไหมครับแล้วก็ตรงนี้นะครับไม่มีจุดขยับนะครับมีจุดขยับคือตรงนี้ปลายเท้ารองเท้าก็จะเป็นเหมือนรองเท้าของแนวอินเดียหน่อยนะครับเห็นไหมเป็นรองเท้าปลายแหลมนะครับก็รู้สึกว่าตัวนี้จะลูกทุ่งนิดๆนะครับใครสายใครสายที่เป็นสาย Star Wars เนี่ยจะรู้เลยว่าตัวนี้จะลูกทุ่งหน่อยๆนะครับแน่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะจับยืนเล่นท่านี้พี่ต้นขออนุญาตจัดก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างคือตัวนี้พี่ต้นเคยมีครั้งหนึ่งนะครับเมื่อประมาณสัก สี่ห้า ปีก่อนนะพี่ต้นเคยมีตัวนี้นะมีอยู่ครั้งหนึ่งเออไม่ใช่ สี่ห้า ปีดิ สักประมาณสามปีก่อนที่พี่ต้นเริ่มเริ่มเปิดเอ่อเปิดเขาเรียกว่านะเปิด YouTube Channel นะก็เริ่มมีตัวนี้แล้วพี่ต้นก็เริ่มเก็บสายของ Star Wars นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ต้นชอบสายแบบที่เป็น Darth DarthSide มากๆเลยนะครับก็เลยมาเริ่มเก็บทั้งหมดนะครับส่วนตัวนี้เป็นเข็มขัดนะครับเข็มขัดทำมาจากยางเห็นไหมตัวนี้เป็น polypropylene ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ตัวยางเองเนี่ยมีสองท่อนนะเดี๋ยวพี่ต้องขอดูก่อนสองหรือสาม อ่ามีสองท่อนครับท่อนแรกคือท่อนนี้นะครับท่อนด้านบนตรงนี้เลยท่อนที่สองคือท่อนนี้ลงมานะครับจะเห็นรอยฉีดตรงนี้นะจะเป็นรอยแตบตัดตรงนี้เห็นไหมจะเป็นส่วนเว้าที่เข้าไปนะครับตัวนี้จะเป็นตัวทางเข้าของเรซินนะครับคราวนี้พี่ต้นจะขออนุญาตแต่งตัวให้เขาก่อนนิดนึงนะครับก็คือเราจะต้องวางผ้าไขว้แบบนี้ นะครับเป็นแบบนี้นี่อย่างนี้นะครับก็งงๆกับตัวเองเหมือนกันว่าจะถอดออกมาทำไมแต่น้องๆและท่านท่านผู้ชมอยากดูเราก็ต้องถอดให้ดูนะครับหลังนั้นก็เอาผ้าตรงนี้มาพาดตรงนี้นะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับไม่แน่ใจว่าพี่เบ๋เห็นหรือเปล่านะเห็นไหมครับพี่เบ๋โอเคพี่เบ๋ชูนิ้วโอเคนะครับนี่แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเดือยให้ล็อกนะครับก็เอาเข็มขัดมาวางปุ๊บแล้วก็ล็อกลงไปอย่างนี้นะครับ คราวนี้พี่ต้นไม่แน่ใจว่ามันจะลงหรือเปล่าพี่ต้นขออนุญาตกดกดดูก่อนนะครับอ่าเรียบร้อยครับคราวนี้เดี๋ยวเราจัดทรงนิดนึงนะครับให้มันลงมาที่ช่วง body ตรงนี้นิดนึงเพราะว่าตัวเข็มขัดตัวนี้เนี่ยคือที่พี่ต้นบอกว่าไม่อยากแกะเพราะอะไรรู้ป่ะท่านผู้ชมพอเราเราแกะพวกที่เป็นเสื้อผ้าแล้วเนี่ยข้อเสียของอย่างหนึ่งคือไอตัวล็อกเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าตัวเดือยที่เป็นพลาสติกเนี่ยมันทำมาแล้วสำหรับการที่ใส่เสื้อผ้าลงไปอย่างนี้แล้วพี่ต้นก็ต้องดึงจัดเสื้อนิดนึงอย่างนี้นะครับ โอ้ถือว่าจัดเสื้อผ้าได้ยากมากเหมือนกันนะพี่ต้นว่าดาร์ธเวเดอร์ก็ยากแล้วนะตัวอื่นๆตัวเขาดูกงดูกูยากแล้วนะเจอตัวนี้ยากเข้าไปอีกพี่ต้นว่ามันเป็นเพราะว่านี้ท่านผู้ชมเพราะว่าตัวผ้าเองเนี่ยมันเป็น glitter นะครับแล้วเป็นผ้าเลื่อมๆคล้ายๆกำมะหยี่นะ เราต้องค่อยๆจัดอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างคือผ้ามันม้วนๆตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันม้วนๆอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเรียบร้อย นี่ Supreme Leader Snoke นะครับก็คราวนี้พี่ต้นจะขออนุญาตหมุนให้น้องๆท่านผู้ชมดูนิดนึงนะครับจัดท่านิดนึงก่อน นี่แล้วก็ตัวนี้ ยกแขนขึ้นมาแบบนี้หน่อยงอโชว์แหวนนิดนึงโชว์แหวนนิดนึงเฮ้ พร้อมนะท่านผู้ชมเราหมุนไปพร้อมๆกันครับห้าสี่สามสองดึมดึมไม่ใช่พี่ต้นเอาใหม่ใหม่ใหม่เอาใหม่นะครับห้าสี่สามสองดึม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  ดึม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 งอ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สวยนะ พี่ต้นก็มีความรู้สึกว่ามันได้moment ของความเป็นเป็น Star Wars แบบคลาสสิกเนาะ แต่คราวนี้เนี่ย โอ้พี่ต้นเซ็งตรงนี้ว่ะ พี่ต้นถอดเสื้อออกมาแล้วเนี่ย พี่ต้นจัดเสื้อมันยังไม่ค่อยสวยอะ่ะ ต้องให้พี่เบ๋ช่วยหน่อย พี่เบ๋ครับ ข้างหน้าเข็มขัดเป็นยังไงบ้าง โอเคยัง อ่าโอเคแล้วเนาะพี่เบ๋ชูกำน้องๆคิดว่าเข็มขัดเบี้ยวไหมลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย คราวนี้เดี๋ยวเรามาลอง ramp up กันสักหน่อยดีกว่ากับ category ทั้งหมด สี่ อันนะครับในการทำรีวิวของคลิปนี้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 oh my god นะครับคือตัวมันสูงนะผู้ชมพอตัวมันสูงแล้วก็ลูกเล่นมันเนี่ยค่อนข้างยืนยากหน่อย และถ้าอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมือสักๆหรือมีเล็บยาวๆนะ ไม่แนะนำให้จับตัวนี้เลยเพราะผ้าเป็นขุย พอจับปุ๊บมันได้มันหลุดออกมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟัง category กันว่าเราจะ ramp up สี่ category ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งเลย texture detail สอง คือ articulation by ergonomic engineering สาม เลยคือเรื่องของ function appearance และ สี่ เรื่องของความคุ้มค่าและการตามหาท่านผู้ชม คราวนี้ถ้าเราพูดถึงรีวิวแบบนี้นะครับ เราต้องเริ่มจาก portion แรกก่อนเลยคือ texture ตัวนี้ถ้ามองในมุมของ texture นะท่านผู้ชม พี่ต้นว่า texture ที่สวยงามที่สุดคือพวกใบหน้า โอ้ยมันจะล้มไปไหนเนี่ยนะครับ ใบหน้านะครับท่านผู้ชมใบหน้าคือดีมากนะครับ ใบหน้าคือสง่าแล้วก็ดูน่ากลัวแล้วก็ดูดีมากนะครับ อันที่สองก็คือเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตจัดไปด้วยแล้วพูดไปด้วยนะอันที่สองก็คือเรื่องของเอ่อผิวข้างในที่พี่ต้นแกะออกมาให้ดูน้องๆจะเห็นนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าผิวข้างในเนี่ยของตัวเอ่อ Supreme Leader Snoke เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นผิวเหมือนผิวที่แบบเหมือนโดนไฟไหม้หรือโดนอะไรมาน้ำร้อนลวกมาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามัน feel feel fulfill มากนะครับ ส่วนที่สามก็คือที่พี่ต้นชอบคือเรื่องของมือนะครับมือเนี่ยทำออกมาได้ texture ดีมาก ด้านในฝ่ามือนะ เป็นรอยไหม้และเป็นเหมือนลายนิ้วมือคือสวยมาก พี่ต้นมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำมามาพอแบบแจ่มเลยนะครับ ต่อมาเรื่องของ articulation นะครับ หรือพวก accuracy การขยับต่างๆ แต่คราวนี้เราอ้างอิงถึง ergonomic engineering ergonomic คือตามหลักวิศวกรรม คือการเคลื่อนไหวใน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หรือเราเรียกภาษาง่ายๆว่า motion study นะครับ ตัวนี้ถือว่าจุดขยับเราได้ bicep มาได้ข้อต่อตรงนี้ double joint ข้อมือหมุนได้ สามร้อยหกสิบ ตัวติดอย่างเดียว ช่วงเอวกับช่วงของตัว body ใต้ราวนมตรงนี้ขยับแบบเอียงซ้ายเอียงขวาได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถก้มได้นะครับ ตัวนี้คือน่าเสียดายมากนะครับ ตัวขาก็ปกติเลยนะครับ ส่วนต่อมาคือเรื่องของ appearance appearance ตัวนี้ถ้าพี่ต้นเคยมีเมื่อประมาณ สอง ปี สาม ปีก่อนนะ พี่ต้นว่าตัวนี้ถือว่าปรับปรุงมาค่อนข้างเยอะนะเสียดายถ้าได้เรื่องของการได้บัลลังก์มาด้วยพี่ต้นว่าแจ๋วจริงๆคอลเลคชันนี้มันมีอันนึงที่ที่ค่อนข้างจะ fulfill แล้วพี่ต้นตามตามไม่ทันจริงๆ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้ครับพี่ต้นขออนุญาตเปิดนิดนึง เปิดจากที่พี่ต้นคุยกับพี่โอเล่เลยละกัน คิดว่ามันน่าจะน่าจะได้เห็นด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนี่พี่ต้นเคยส่งภาพไปให้พี่โอเล่นะครับผม ตัวนี้นี่ แบบนี้เลย นี่ครับ มันคือ Snoke นะครับ Superior Leader Snoke with Throne Throne ก็คือบัลลังก์นี่แบบนี้เห็นไหมครับ ไม่แน่ใจพี่เบ๋เห็นไหมเห็นไหมครับนี่ตัวนี้เนี่ยออกมาช่วงที่แบบ San Diego Comic Con ด้วยแล้วก็ออกมาช่วงหนังตอนภาคสองคือ Last Jedi นะครับสวยมากตอนนี้ของราคาประมาณสัก สองพันสี่ร้อย แล้วนะครับใครสนใจก็ลองตามหาได้ในกลุ่มนะคราวนี้พูดถึงความคุ้มค่ากันกับสกอร์ที่ให้พี่ต้นให้ที่เก้าคะแนนเอาเก้าทำไมเป็นเลขแปด เก้าคะแนนเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้มีลูกเล่นอื่นมาให้เลยนะครับคราวนี้ความคุ้มค่าที่ต้นบอกไปแล้วเก้าคะแนนนั้นเราจะตามหาได้ที่ไหนพี่ต้นบอกตอนต้นคลิปไปแล้วนะครับว่ากลุ่มซื้อขาย Star Wars มีแต่ถ้าเกิดใครสนใจตัวนี้นะพี่โอเล่ยังมีอยู่นะครับผมลองไปตามหาได้ที่เพจนะครับขายส่งขายปลีกสินค้า Hasbro by พี่โอเล่นะครับผมซึ่งเบื้องต้นพี่โอเล่มีสินค้ามากมายเลยจริงๆและที่สำคัญเพิ่งผ่านไปเมื่อไม่นานนี้เองเป็นโปรโมชั่น แปดจุดแปด นะครับแปดเดือนแปดนะครับพี่ต้นคิดว่าในครั้งหน้าเดือนกันยายนที่ถึงนี้เนี่ยน่าจะมีโปรโมชั่น เก้าจุดเก้า มาอีกนะครับเป็นเก้าเดือนเก้าใครสนใจอยากจะเล็งสินค้าตัวไหนไว้อยากได้โปรโมชั่นลองเข้าไปดูได้ที่ Shopee หรือใครสนใจสินค้าตัวไหนลองเข้าไปดูได้ที่เพจขายส่งขายปลีกสินค้า Hasbro by พี่โอเล่นะครับสำหรับวันนี้พี่ต้น thetonhero Channel นะครับต้องฝากไว้ว่าสินค้าทุกตัวที่เราซื้อมาด้วยความสุขของเรานะครับผมเป็นความสุขทางใจของเรานะครับผมยังไงแล้วก็อย่าลืมเก็บออมเงินกันด้วยนะครับท่านผู้ชมเหมือนพี่ต้นเองพี่ต้นก็จะมีเงินก้อนไว้ก้อนหนึ่งสำหรับเก็บออมแล้วก็ก้อนสำหรับที่ไว้ใช้ซื้อของเล่นทุกๆครั้งพี่ต้นเองก็จะบอกพี่เบสเสมอเวลาที่พี่ต้นซื้อเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถไปเทรดต่อได้ในอนาคตหรือเป็นที่เป็นสินค้าที่สามารถส่งต่อไปยังรุ่นลูกได้เช่นพวกเลโก้หรือพวก figure ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้นกำลังจะบอกในที่นี้คือมันอยู่ที่ความสุขอยู่ที่เงินและอยู่ที่ความคิดของเราอย่าปล่อยให้ความคิดเหล่านี้มาบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนสุดท้ายจะเป็นเหมือนพี่ต้นพี่ต้นเองจะต้องมาซื้อของสะสมในวัยในวัยที่พี่ต้นรู้สึกว่ามันโตขึ้นแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยใครที่กำลังรักและกำลังชอบของเล่นจับเขาแล้วรู้สึกหายเหนื่อยมีความสุขจัดการเลยครับซื้อด้วยใจของเราซื้อด้วยเงินของเราอย่าไปเบียดเบียนใครครับผมสำหรับวันนี้thetonhero Channel ต้องขออนุญาตร่ำลากันไปก่อนครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด See First ที่ thetonhero ทาง YouTube Channel และ thetonhero ที่ Facebook กันด้วยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมไปดูที่เพจของพี่โอเล่นะครับมีสินค้ามากมายจริงๆไปแล้วครับ I love you สวัสดีครับเย้